สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ทำเกษตรพอเพียงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ วันนี้ เราพามาที่สวนสุขใจไร่ทอฝันนะครับ มาดูการให้ อาหารไก่ไข่นะครับ เราไม่ได้เลี้ยงไว้เยอะนะครับ เราเลี้ยงไว้ห้าตัวนะครับ ไว้เป็นอาหารในครอบครัวของเรานะครับ มาดูส่วนหัวอาหารนะฮะนะครับ สูตรของผมจะไม่ตายตัวนะครับ ก็จะมี เสริมเขาด้วยหัวอาหารนะครับ เพื่อให้เขาไข่ดีนะครับ ก็จะมีหัวอาหารนะครับ แล้วก็มี ข้าวเปลือกนะครับ มีข้าวปลายครับ มีรำอ่อนแล้วก็รำหยาบนะครับ จะผสมด้วยกันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะให้เขากินทุกวันเลยนะครับ แล้วก็บางวันก็จะมีแหนแดงนะครับ แต่ช่วงนี้แหนแดง เพาะที่สวนค่อนข้างยากนะครับ ก็เลย ว่างเว้นไว้ก่อนเนาะ เราเข้าไปดูด้านในนะครับ ผมก็จะเกาะไว้ประมาณนี้นะครับ ข้อเขาค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึง จริงๆอยากทำสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่า อาจจะได้โล่ง แล้วก็ไก่เขาจะได้อารมณ์ดีฮะ จะได้ไม่ร้อน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะร้อนนะนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อน ดูจากอาการของเขาในช่วงกลางวัน เพราะว่า ด้านบนก็จะเป็นสังกะสี เป็นสังกะสีเก่าที่เรา ก็เอามาอะแดปเอานะครับ นะทำให้เขาไป ชั่วคราวก่อนนะครับ สองวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ กี่ฟองนะครับสำหรับไข่ ไก่ไข่ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ผมซื้อมาตั้งแต่เล็กๆนะครับอุ้ย อุ้ยหกแล้ว ถึงก็หกเลย นะดูสินะครับอุ้ย หกหมดแล้ว นี่ครับ ก็จะแบบนี้แหละฮะเขี่ยดู ก็ต้องเอาขึ้นมา นี่ อุ้ย หกเลยครับ ตัวนี้จะเป็น อุปกรณ์ใส่ หัวอาหาร ที่ทางแม่บ้านเขา ทำขึ้นเองนะครับทำขึ้นเอง นะจาก ความที่เขาอยากลองทำว่าเอาวางไว้นี่เวลาฝนตกมาจะได้ไม่เปียกแล้วก็เวลาเขากินจะได้ไม่ค่อยหกนะครับ ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับนะหลังจากที่เอามาใส่ให้เขาเวลาฝนตกมามันก็ไม่เปียกนะครับ อยู่ด้านนอกด้วยเนี่ย ผมก็จะใส่ หัวอาหารเราก็จะใส่ไปในนี้ จริงมีของตักครับแต่วันนี้ไม่ได้เอาของตักมานะครับ ก็จะใส่ไปในนี้เลย นะครับ ไก่ก็ยุ่งฮะ ก็จะใส่ไปในนี้ นะฮะ ก็จะแบ่งครึ่งด้วยไหมฮะ แบ่งครึ่งไว้ให้เขากินเขาก็จะเข้ามาใน รูที่เราทำไว้เนี่ย กินกัน ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับใครจะเอาไปอะแดปเตอร์ <laughs> เอาไปอะแดปใช้ก็ได้นะ เนี่ยดูสิ นี่ครับเขาก็จะเห็นไหมมุดเข้าไปกินแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็กินได้เหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เราไปลุยไข่ครับไปดูว่า จะได้กี่ฟอง มาด้านนี้ ที่ที่ให้น้ำไม่ได้ทำไว้นะครับให้เขาลงไปกิน ในบ่อเลยนะครับจะเป็นสระ นะครับจะเป็นสระคลองสี่ครับตัวนี้เป็นบ่อสี่ซึ่ง น้ำเนี่ยจะไว้ใช้สำหรับทำนาด้วย รดผักด้วยนะครับ อ่ะนี่หนึ่งฟองครับ จะไข่อยู่ในพื้นละ ครับหนึ่งฟอง ที่นี่ครับสองวันนะ ครับ พื้นเขาก็จะใช้เศษแป้นไม้นะครับ ไม้แผ่น ที่เป็นปีกไม้นะครับ นี่ฟองที่สองก็ตกอยู่ในพื้นนะครับก็ไข่ในพื้น สามสี่ อ่ะสี่แล้วครับ ห้าหก เจ็ดแปดได้แปดฟองครับสองวันได้แปดฟอง นี่สองวันได้แปดฟองก็ถือว่า ผ่านนะครับตรงนี้จะทำให้เขาไข่เขาก็จะขึ้นไข่ตรงนี้ทุกวันนะครับ นะแต่ตัวไหนไข่ไม่ทันก็คือเขาขึ้นตรงนี้ได้ตัวเดียวเนาะก็จะไข่ในพื้นแบบที่เราเห็นนะครับ นี่ตัวหนึ่ง ประมาณนี้ ก็ตรงนี้ นี่แหละครับสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงก็จะประมาณนี้ก็คือ อ่า มีอยู่มีกิน นะครับมีเก็บ มีแจกจ่ายมีขายนะครับ นะพอเราเหลือ กินนะครับเหลือเก็บ เหลือแจกจ่ายเราก็ค่อยขายนะครับ เป็นเศรษฐกิจที่ ผมว่ามันน่าจะสร้างความมั่นคงให้กับ วิถี ของเรานะครับพี่น้องชาวชาวไทยมากกว่าที่จะ ไป ใช้ชีวิตหรูหราอยู่ตาม แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนตอนนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันไป เศรษฐกิจตายก็ไม่ได้ตายตัวอยู่ที่แค่จะต้องกลับมาทำไร่ทำสวนทำนาปลูกผักเลี้ยงปลานะ ก็ทำอะไรก็ได้ครับ แต่ขอให้ อยู่ในกรอบขอบเขตไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนคนอื่น นะครับ มันก็ ถือได้ว่า มีความสุขแล้วครับ การที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา ไม่เบียดเบียนธรรมชาติมากจนเกินไปนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ ผมก็ทำสวนเกษตรมาได้สามปีแล้วนะครับ หลังจากที่ออกจาก การ ทำงานนะครับมาอยู่ที่บ้าน ก็ใช้ชีวิตมีความสุขดีครับ อาจจะ มีช่วงที่เรา ไม่มีเงินใช้บ้างนะครับ เงินก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการที่จะ นำมาทำเกษตรแล้วก็ ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นการทำ เกษตรนะครับหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย นะครับมันก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้เรา นะครับในช่องทางของการขาย นะพอเรามีการแบ่งปันมันจะเกิดการขายครับ ตอนนี้ก็หน่อไม้ก็เริ่มออกเยอะแล้วนะครับ เอามาให้พี่น้องได้ชมนะครับถ้าผมมี เวลานะครับก็จะมา พาพี่น้องเดินชมสวน นะครับ แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยว ขอเอาไข่ ไก่นะครับที่ได้จากการเก็บเมื่อสักครู่นี้เอาไปเก็บก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมจนจบนะครับอาจจะ พูดติดๆขัดๆไปบ้างนะครับเพราะว่า คนอยู่ไร่อยู่นาเนาะไม่ค่อยได้ไปพบปะเจอเจอใครไม่ค่อยได้พูดได้จาได้คุยนะครับทักษะการพูดก็อาจจะน้อยลงนะครับ เราก็เอาเท่าที่เรา ทำได้แล้วก็พูดได้นะครับ ก็คือเน้นปฏิบัติครับผมจะพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่ถ้าในเรื่องของการทำ นะครับผมเต็มที่นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ